โอเคครับก็กลับสวัสดีทุกคนกันอีกครั้งด้วยนะฮะอยู่กับพวกเราสี่คนกับในเกม Dead by Daylight กันอีกแล้วนะฮะกันอีกแล้วเฮียอะไรยังไม่เคยเล่นเลยไม่ใช่
อี
ยี่ไม่ได้ดีแต่ยี่
อี
เอ้ยเดี๋ยวไอ้ชัดกับไอ้ก๊อฟมันแรงไงเฮ้ยไผ่มึงว่ามันแอบเล่นมาวะ
เบลเบล
มันมันแอบเราเล่นวะอะไรวะ
เบลเบลเบล ถามถามถามดิ
แรง
กู
กูอยากกินกั้งวะ
เดี๋ยวทำไมวะ
กูอยากกินกั้งวะไม่รู้คอมจู่ๆอยากกินกั้งก็ไม่รู้
ไปไม่ได้ไปกินกันไหมล่ะ
อยู่ดีๆมึงหิวเดี๋ยวเรามาเล่นเกมหรือมึงจะนัดไปกินข้าวกันเนี่ย
<laughs>
เอ้นี
เนี่ย
่
ไปกินโต๊ะจีนกันเนาะโต๊ะจีน
ได้ได้
ตัวจริง
<chuckles>
What the fuck เอ้ยมาแล้ว
มาแล้ว
หลุมหายใจไม่ออก <laughs> ชื่อด่านเฮ้ยหลุมหายใจไม่ออก
เอ้ยนี่มัน
ไม่สนละ
นี่มัน
ปั่น
โอ๊ยโอ๊ยฆาตกรอยู่
ปั่นก่อน มาถึงเจอฆาตกรเลย
โอ้ยตัวอะไรอ่ะโอ้ยตัวอะไรอ่ะ
ตุยแน่
เฮ้ยนี่มันอะไรอ่ะ Trapper เหรอ
แท็บเลยเฮ้ยแท็บแท็บแม่งน่ารำคาญนะแท็บ
เปิด เนี่ย Trapper เนี่ย
แท็บเบอร์
มันเดินใหญ่เลย
ไม่นะช็อตวิ่งล่อดิ จุก
มันอยู่
ใช่
เอ้ย
ไหนวะ
เนี่ยมันอยู่มันอยู่ขอบ map อะ แถวบ้านบ้านใหญ่
โอ้แหลกแหลก
อ้าวเดี๋ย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 ว
หรือเปล่า
ขอบ map ไป
แมปขอบ map ขอบ map
กูอยู่ขอบ map นะ
อ่ามันอยู่แถวประตูอะ
เมื่อกี้มันได้กูได้ยินเสียงหัวใจกูเต้นแบบ
แถวประตู
เต้นแบบ
หัวใจเต้นแรง
เออหน้าแดง
ไอ้เหี้ยเต้นแรงเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใครย่องวะเดี๋ยวตกใจมาไผ่เรามาร่วมมือกันเถอะ
ทุกที
มันไม่ตามกูแล้วนะ
คุณพยาบาลเอ้ยเอาอะก๊อปก๊อปจะห้าเครื่องใช่ไหมก๊อปห้าเครื่อง
เฮ้ย
ไม่มันไม่ตามกูแล้วตอนเนี้ย
เนี่ยเขาจะสร้างความนานอ้าว
เอาละ นานขนาดไหนก็เชียววะ มันจะนานขนาดไหนก็เชียววะเฮ้ย
<chuckles>
นายช่างใหญ่โอ้ยมีมีมันมี perk ด้วยไอ้มันมันมี
โอ้โดนจนได้ไอ้เหี้ย
add-on หรือ perk ว่าที่เราแบบไอ้ไอ้ที่เช็คมันเล็กลงไงอะ ไม่ไ
อ่า
เปิร์กมัน
ง
ไม่รู้ช่างมันเถอะ
เอา perk เอา perk จุกมาแต่ปั่นนะ
บิวแม่งเป็นคนเหี้ยเหรอ
<laughs> หาต่อแล้วบาย
โอ้ยแหลก
อ่ามีคนแตกแล้วหนึ่งคน
ไม่นะไหนผ่ายเดี๋ยว trade ไหม trade ไหมอยู่ไหนวะ อยู่ไหนวะ
มันไล่กูใหญ่เลย
ไพ่อยู่ไหนวะ จะ trade อยู่นะอยู่ไหนเอ่ย
ไงไปปั่นเครื่องต่อเลยหาโทเทมไม่เจอช่างมัน
อยู่ไหนอยู่ไหน ไม่เน้นโทเทมไง
เออหาโทเทมไม่เจอ
ไอ้เรียบร้อยไอ้เหี้ยแม่งตียัดไม้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม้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 มันอุ้มไหมมันอุ้มไหม
มันตียัดไม้กูบอกอยู่
เอาไม้หักเหรอ
เดี๋ยวนะ
อุ้ยอุ้ย
โอ้ยกูโดนอะไรเดี๋ยวแฟดวิ่งเลย
ก๊อปตากู ก๊อป
แม่งโดนแฟดกันทุกคนเลย
โดนโดนประทัดไงประทัดอะประทัดมา
ว่าถ้าของเร็วมากเลยแม่งโดนทุกคนเลยอ่ะ
ก็บอกแล้วประทัดอะของจริง
ของจริง
ตากูที่บอดเลยไอ้เหี้ย
<chuckles>
ไอ้เหี้ยว่าทำมันเลวมากมันเป็นของที่มันไม่ดีเลยอะประมงคล แต่ก็ช่วยคนได้อะ
เอือก
มันมันแคมไหม
มันมันมันแคมป์
ไม่ไม่ไม่ใช่มันแคมมันมันอยู่กู ไอ้เหี้ยมันฟาดตุ๊กตาไปแล้วไม่เนอะ
บิวไปช่วยดิบิว
ช่วยอะไรมันเอามันหายไปไหนแล้ววะ
ช่วยกูด้วย
มันแคม
เร็วเข้า
แคมป์ไอ้เหี้ยมันแคมป์ไอ้สัส
อ่ะ มันแคม
เกินไปฆาตกรอ่ะฆาตกรไม่ใจดีเลยใจบุญบ้างหน่อย
กูเห็นแล้ววางแถบด้วยกูเห็นวางแถบด้วย
เออหัดธรรมะธรรมโมบ้างสิฆาตกร
อ่ามันพระวันเจ้าเว้นกันบ้าง
เออวันพระวันเจ้าอ่ะ
เฮ้ยจะเฟสสองแล้วเพื่อน
กลัวอะไรอ่ะ
เอาระวังกับดัก
เนี่ยเขาเรียกว่า
มันแถวแถวมึงมีปะกูมีบอลโลกออกไปนะ
ก็มันมาแล้วอ่ะ
ไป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  ตัวใครตัวมัน
เขาเรียกว่ามันต้องมีการเสียสละ
ไอ้เหี้ยวิ่งติดกันเองด้วยนะ
เออเอามันไม่เอากู
เว้ยชัยชนะไม่เกิด นี่ไงโดน
<laughs> มันเอากูแน่
ไปไปชัดไปข้างหน้าก่อนชัด
<laughs> มันอุ้มกูเลยอะ เอาเลยเอาเลย
มามาฮิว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 
ไปยูไปยูเดี๋ยว rotate rotate อะไรวะเนี่ยนี่คือการ rotate อะไรวะ
ฮิว
เออ
ก็
จม
ก็แบบงี้เลยอ่ะ จะไปช่วยโดนเอง
เรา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 ปั่นก่อนไหมแล้วก็ทิ้งไอ้บิวไปเลย
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นดิ
เออวะ เออเกมนี้ต้องมีผู้เสียสละเรา
เฮ้ยคงไม่ใช่กูหรอกนี่ไงก็บอกว่าไม่ใช่ก
ใช่
ไปเลู
ไปเลย
ย
ชัดไปปั่นชัด
มีแทงเอาแทงหลังไม่ได้เอามานี่หว่า ลืมไปไม่
เยี่ยม
นี่แน่
ไม่ได้เล่นเดวิด
ไปส่องตา ชัดชัดไปปั่นเดี๋ยวไปส่องตาบอดก่อน
ซ่อมซ่อมเลยซ่อมเลย
อืม
ไปแล้วบาย
โอ้โหแถวนี้มีห้องวี
กอด
วี วี ไอพี
อยู่อยู่ตรงไม้อยู่ตรงไม้ จะอุ้มแล้ว
อยู่ตรงไม้เลย
มันอุ้มแล้ว
ไปไปไปช่วยก๊อฟก่อนช่วยก๊อฟก่อนช่วยก๊อฟก่อนไปไม่ทันแน่เลย
ไปเลยไปเลย
ชัดอ่ะ
ไม่นะแต่ละคนกระจายความเจ็บปวด
เอ้ยตามมันได้บอดก๊อฟ
ไม่นะ กิดกราด
กูมีวอลโล่ก๊อฟ
เอ๋
ไผ่เจ็บปะไผ่ไม่เจ็บใช่ไหมเดี๋ยวไปหาเครื่องปั่นดีกว่าวะ
เอาเลย ให้มาปั่นตรงฆาตกรอ่ะ
เออน่าสนใจแล้วมันก็ดึงหลังฉีกไปเลย
อ่ะ วัด
มันเฝ้าอะ
ไอ้เหี้ย
เฮ้ย
มันเฝ้าแบบเฝ้ามากเลยมันไม่เรียกแคมแล้วมันเรียกเฝ้า
มันเฝ้าแบบรอดึงหลังเลยนะเว้ยไอ้เหี้ยมันไม่ตีด้วยนะมันรอดึงหลังช่วยกูหน่อยดิ
โอเคกูไม่มีเลย
เฮ้ยโทเทมมันอยู่ตรงไหนเนี่ย
ไปช่วยก๊อฟไปช่วยก๊อฟเลยไปช่วยก๊อฟเลย
อืมตรงนี้ไม่มีแท็บใช่ไหมเนี่ยไม่ใช่กูอยู่ดีกูโดนแท็บนะ
ฮัลโหล ฮัลโหลโทเทมอยู่ไหนฮัลโหล
ไม่ให้ คิว
เฮ้ย
อยู่ไหน
ได้ไหมครับ
ว่า
เดี๋ยวเก็บกล่องอ่ะ
เราเราต้องเราต้องเล่นกันอีกรอบแล้ว
ฮัลโหล
<laughs> จบเร็วเฮ้ยเนี่ยมาช่วยกันฮิวมาช่วยกันฮิวก่อน
ว่าโทเทมไม่เจอ
ช่วยฮิวก่อนช่วยฮิวก่อนไม่ฮิวก่อนแล้วครับ
โทเทมอยู่ไหน
แป๊บนึงขอกล่องก่อน
<laughs> ตัวตามหาโทเทมไปเลยเจ้าของโตหมด
เอ้ยฆาตกรมา
ลืมแล้วทิ้ง
เร็วกูจะหลุดแล้วเพื่อนมึงอย่าทิ้ง
แล้วฆาตกรมาแล้ว
อยู่ไหนอยู่ไหน
มันขึ้นเนินไปแล้ว
ข้างบนนี่แหละ
ขึ้นเนินเนี่ย
กูเห็นมัน
มันเป็นอะไรกับตรงเนินวะไอเวน
ไม่เป็นไร
เรียบร้อย พวกมึงก็ไปเอาบอลลูทากันมาเนี่ย
<laughs> กูโดนแท็บไปเนี่ย กูเอามากูเอามากูเอามาแต่เอา
กูเอาบอลลูทามาคนเดียว มึงก็ต้องฝืนช่วยกูวิว อย่าอย่าอย่าเพิ่งช่วยนะให้มันตีก่อน
<laughs> มันแคมป์โคตรโคตรโคตรของโคตรแคมป์ไอเวน
ไม่นะ
โอ้ มันแคมป์อะไรขนาดนี้เนี่ย
จะแคมป์อะไรกันขนาดนี้
ไปปั่นก่อนปั่นอย่างน้อยปั่นไว้
เออไอ้เหี้ยกูบอกให้ยอมโดนตีมึงก็ไม่ยอมโดนตีกูก็ไม่เข้าใจมึงเหมือนกันวิวไอ้เหี้ย
ไม่นะ ฉันขอโทษเนี่ยเดี๋ยวกูกูรอเลยไหม
เอาเฟสสองไปแล้ว
<laughs> กูรอเลยไปก็
กระทืบทำไม
ไอ้เหี้ยไปปั่นกันคนนึงดิมึงอยู่ไหนวะช่วยกู
เอ้าเอ้ยก็มีบอลโล่ดีกว่าลืมไปถือว่า Die Hard ได้ผลเว้ยถือว่า
เฮ้ย
Die Hard ได้ผล
โดนมา
ถือว่า Die Hard ได้ผลอยู่
นี่แน่หลบได้
ไปแล้ว bye
เออ ขอพิว
เอ้
เรียบร้อย
อ่า
ยอ่ะอ่ะไป
ไอ้ก๊อฟตายนะไอ้ก๊อฟก่อนดิ
ตายแล้ว
ยัง
ช่วยไง
เออ ต้อง
ทุก
ก๊อฟ
มีการ
คนเจ็บ
เฟสสอง
เสียสละไม่นั้นชัยชนะไม่บังเกิด
เลยอ่ะ
เอ้ย แทงหลัง
เฮ้ยก็มีแทงหลังนี่ว่าเฮ้ยเอาเว้ยเขาจู
ช่วยแล้ว มาช่วยแล้วอ้าว
ของจริง
อ้าว
ไอ้เหี้ยเอ้ย
ลาก่อนก๊อฟไอ้เหี้ยลาก่อนเลยแหละอันเนี้ยลาก่อน
อย่ามายุ่งกับเขา อย่ามายุ่งกับเขานะ ไอ้ลูกหลานปีศาจ
แล้วแม่งดิ้นไม่หลุดเลยนะโคตรสวย
เอาเนี่ย เอาเนี่ยทำไมมันมันซ้ำมึงเหรอ
ไอ้ลูกหลานปีศาจ อย่ามายุ่งกับเขา ไอ้ลูกหลานปีศาจ
เหี้ย
เอ้ย
ไอ้
ไม่
มันอุ้มกูก่อน
เหี้ยมันอุ้มไอ้ก๊อฟเหรอช่วยช่วยชัดก่อน
ไม่นะ ใส่เก้าเก้าไว้กูจะรอฮิวก่อนแป๊บนึง
ไม่นะ ไอ้ลูกหลานปีศาจ เฮ้ย ข้างหลัง ข้างหลัง
กูรอมันเก้าเก้าแล้วกูรอชุบ เอาดิเอาดิ
เออ อยู่ไม้ อยู่ไม้ เอาดิ เอาดิ อยู่ไม้อะ
เออ
อยู่ไม้อะ อยู่ไม้อะโอ้
มึงทำงี้เลยเหรอเพื่อนมึงวางงี้เลยเหรอ
ไปวิ่งดิ
มาดิมาดิ มาดิ มาดิ
เฮ้ยตามมันบอดแล้วตามมันบอด
เอ้ยหนีเร็วเดี๋ยวสองเครื่องเราปั่นไปได้เราหาเครื่องปั่นกัน
เฮ้ยหนีเลยหนีเลยระวังระวังตรงหน้าต่างนะจุกตรงจุกบ้านไม่ได้นะ
เฮ้ยไอ้ตกใจ เอามันตีไม่โดนแล้วกูก็ไม่ไม่หนีเลยนะตีไม่โดนแต่ไม่หนี เอาโดนเฉยไปแล้วบายมันวางแถบบ้านเหรอ
อืมวางแถบบ้านเล่นตรงนั้นไม่ได้ไอ้เหี้ย
ไม่หนา
บอก ไม้ใช้ไปแค่อันเดียวสองสามอันเองไอ้เหี้ย
ใช้ไม่คุ้ม อยู่ตรงนี้ด้วย นี่กีการ์ดโชว์
ไปนะ เฮ้ย จูเขาอะไร
เป็นไง
หลบไม่ได้ <chuckles> หลบไม่ได้
โชว์เลย
กูมันกูเอาสัญญาเลือดมาใครเห็นกูก็วิ่งมาหากูได้นะ
นี่แน่สตันหน้าไปหนึ่งที อิ่มอร่อยในพริบตา
ก็น่าจะไอชัดเห็น
พอโครสดี
ชัดวิ่งมาหาได้นะ
<chuckles>
อะไร มามาชัดมามามาเร็วเร็วเดี๋ยวหิวให้จะได้เร็ว
อยู่หน่อย อยู่หน่อย อยู่หน่อยอยู่หน่อย เออ เนี่ยมันมองไม่เห็นเนี่ยตาบอดมากเลยเนี่ย
มันเห็นมั้ยมันเห็นมั้ย ไม่เห็นก็เฮียอะไรชัดไปวิ่งวิ่งมึงก็วิ่ง
เอาเลย
มันเอามึงแน่ เออเอาดิล้มไม้
นี่แน่หนึ่งที
มึงอย่าเพิ่งเปย์หมดนะเว้ย
เฮ้ยไม่ต้องห่วงมามาตรงนี้มีอยู่
เก็บไว้สักหน่อย
แยกกันแยกก่อนเดี๋ยวหาที่ดันกันหาที่ดันเลยหาที่ปั่นดิ
นี่แน่ อิ่มอร่อยในพริบตา พอโครสดี
ทำไมมันเล่นแต่โซนตรงนี้วะเนี่ยโซนเนินเนี่ย
อุ้ย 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 นี่แน่ โดด โดดหนีเลย โดดหนีเลย โดดหนีแล้วล้มเลย
นี่แต่ล้มเลย
<chuckles>
โอ้ยเฮียแล้วแม่งสาวอยู่ตรงนี้เลย
เดี๋ยวมึงมาปั่นมันก็ตายอะไรใกล้ๆกูแบบนี้เหรอ
ไปแล้วบาย
ไอ้ชัดเฟสแรกเหรอ
เฮ้ยบิว
ชาร์จเฟสแรกเอง
เชื่อในโชคชะตาปะ
อย่าเลยอย่าหาทำไอ้เหี้ย
<chuckles>
เกจะไปช่วย
โอ้ไม่วางแถบด้วยนะเอาดิวางแถบไม่ใช่กูเล่นไม่ได้นะเว้ย ในขณะนั้นก็เปลี่ยนจุด <laughs> ในขณะนั้นก็เปลี่ยนแมสเล่นไง อะไร มันกลับไปแล้วมึงไม่ได้โซนมึงแคมป์ไม่เวน
ไอ้บิวมึงยอมโดน
ชาร์จแทงด้วยเออโดน
ไหน
เออบอลโลไทม์
อ่ากูแทงให้
โอ้ยขอบคุณมากขอบคุณมาก
<laughs> มีทั้ง Borrowed Time แล้วกูก็แทงให้ด้วยนัดหนึ่ง
โอเคมันตามกูใหญ่เลย มันรักกูมาก
มึงมี Borrow อยู่ไม่ต้องกลัวชัด
เฮ้ยอย่ามาเล่นแถวนี้นะกูปั่นอยู่
โอ๊ยจ้า
Borrow ดับ
บอรูดับเลย
เครื่องเดียวเองไผ่คิดว่าไงว่ารอบสอง
ดูคนนี้เหรอ
เอ้ยเดี๋ยวช่วยไม่ต้องห่วง
เกิน
ไอ้บิวมั
โ
เกินเกิน
นไล่กูแล้ว
ห
ฆาตกร
ไล่แล้วใช่ไหมเดี๋ยว
เออ
แท็บตรงไหนวะมองไม่เห็นไม่เห็น
ช่วยเลย
ซ้ายซ้ายซ้ายนี่ขวาขวาขวา
แท็บ
เฮ้ยมันกลับมันกลับมันกลับ
ไปเลยครับบอโร่ไปแล้ว
โอ้ขอบคุณมากเลย
รับให้
เฮ้ยมันไม่ตามฉันแล้ว
ไม่ เราไม้
นี่แน่
ตรงนี้เล่นไม่ได้เดี๋ยวหาจุดเล่นก่อน
เอาตุ๊กตาหิมะเลย
อ้าวอ้าวหลุดหลุดเฉย <laughs> หลุดเฉย เคหาเครื่องดีกว่า
เปิดโทเทมตรงไหนดีตรงนี้แล้วกัน
ใกล้ๆแถวนี้แหละ เครื่องมันมีตรงไหนบ้างวะเนี่ย
ไอ้เหี้ยกูโดนอีกแล้ว
อ๋อนี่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 ยังยังฮิวไม่เสร็จกันเนี่ย
ซู อ้าว ชัดอยู่ไหนวะ
ฮิวหน่อยฮิวหน่อยฮิวหน่อย
เออ ไหนชัดอยู่ไหน
เออนั่นแหละ
เก้าเก้า อ่าพาอยู่ไหน
ไล่กูยับเลยอะ
เอาเอาเอาบิวบิว
เรียบร้อยเอาเอามึงโดนแถบอีกไอ
บิว ไม่
เดิน
ไม่มันมาแล้ว
เฮ้ย
เอาไม่มันไปหาชัดมันไปหาชัด
มันมาแล้ว มันมาแล้ว มันอุ้มแล้ว
เฮ้ยกูมีไฟกูมีไฟฉวย
มันไปหาชัดมันอยู่นี่มันไปหาชัดไม่นะไม่ขอร้อง
มันอยู่ตรงไหน
ไม่ อย่าเวโล
ไม่นะ อ่าไอพีคุณชัด
เออเออเออ
ไม่นะ
ไอ้ไผ่บ๊ายบาย
กลายเป็นซุ
พี่ต่อไปไอ้ไผ่ก็
บ๊ายบายไผ่
กิยาก
ตายิ
ไม่นะ
บ๊ายบาย
ไม่นะ
บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย
ก๊อฟสั่งลาเรียบร้อยแล้วเว้ยบ๊ายบาย
มา มามึงกับกูก็ทั้งวันนะตรงเนี้ยไอ้บิวไปปั่นดิ
บ๊ายบายไผ่
กำลังไป กำลังไปเครื่องตรงนู้นเลยแล้วกัน
อ้าวไอ้เหี้ย
อ้าว
เฮ้ยแถวนี้มีเครื่องนี่ปะ
อ้าว
ใช่ป่ะ
มึงทำอะไรไผ่เมื่อกี้
กูมองไม่เห็นไอ้สัส
<laughs> อยากให้กูปั่นดีไหม
อ่า
บิวเตรียมหาทอได้เลย
ไผ่ตายแล้วปะยังไม่ตายไผ่หรือเฟดปะ
ตายแล้วตายแล้ว
ตาย
ตายแล้ว
ตายแล้วไอ้เหี้ย
ตายแล้ว หาท่อได้เลยบิว
ระเบิดเครื่องโชว์ สรุปโดนแถบก่อน
ดูดิจะเจอท่อหรือจะซวยนี่เรียบร้อย
เออ
นั่นแหละ
พูดไม่ทันขาดคำ
<laughs> พูด
ร้อย
ปาก
ว่าอะไรนะ
เหี้ย
เป็นเหตุ
สี่แบบ
พูดว่าอะไรนะ
ปากเป็นเหตุบิว
ยอนนักแคมป์ไอ้เหี้ย
ไม่นะ ขออีกที
บ๊ายบาย
ปากเป็นเหตุสังเกตได้
ไม่นะ โอ้แล้วใกล้ด้วยจะบอกไอ้ตรงนี้ที่ฉันโดนแล้วมันบอกวางไว้ตรงนี้ดีกว่า ไม่นะ
บ๊ายบายบ๊ายบาย
อะไร โดนแทง
อะไรวะเนี่ย
เนี่ยวิวปากเป็นเหตุสังเกตได้
ปากเป็นเหตุ
โอ้ยไม่ต้องหรอกกูก็ได้หลายคะแนนเยอะอยู่
เอ
นี
อ
ได้เป็น
่
โหเหยียบ
ห้าอยู่ไอ้เหี้ย
เหยียบหลุมด้วย
เหยียบหลุมโชว์ด้วย
จบเกิน
มันไม่ใช่
ไม่น
ฆาตกร
ผู้เล่นใหม่ไอ้สัตว์มันเล่นนานแล้วเนี่ย
ะ แม่งแคมป์เก่งชิบหายเลย
เหี้ยแม่ง
เก่งเกิน
แคมป์มี
เนี่ยเขาคือยอดนักแข่งตัวจริง
จี จี Camper จี จี